อยู่ ให้มันหนี มันย่าน
อ๋อเขาสิเห็นเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยมันเห็นง่าย ครับ
เอามันอยู่ทั้งเตียงกันมันเห็นไฟมาบนี่มาบนี่มันว่าจัก ไฟผู้ใดจักไฟผู้ใดอยู่
ครับ
ก็ไม่ให้มันเห็น
พ่อใหญ่ก็สิเสียสมาธิอีก
ฮะ
เสียสมาธิอีก
ก็เลยบอกหันไป ไอ้หนีก่อน ไปสองคืนเลย
ครับ
คืนหนึ่งไปจน ฝนตกห้ามนอนอยู่นั่น กุดผู้จิตนอนก็ ไปทิ้ง ขึ้นมาละข้าน
พ่อใหญ่เป็นหยังเวลาพ่อใหญ่เสกคือต้องฝนตก เป็นหยังเวลาเสกคือฝนตกบึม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 เลย
โมโหมันแล้ว ยังว่าฝนแสนหาเว้ย
อ๋อ ฝนแสนหาอีหลีเนาะครับ
ใครบอกให้เอาคาถาฝนแสนหามาใส่ฝนตกห้ำ
เออ
แล้วสวด
สวดผู้เดียวเนาะพ่อใหญ่
แบบ สวดแบบสายฟ้าแลบมันยังบอก แล้วก็ท้ายก็ฟ้าเหลื่อมนะมาบนี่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 เนอะ ท้ายก็คนไทยลูกปักนี่มาพุ่นมาทางนั้นมาทางนี้อยู่หั่น
เป็นแสงปั๊บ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 เลย
สายฟ้าแลบ คือมาบนี่มาบนี่มาบนี่ในสายนั่น น้ำได้สายสิญจน์น้ำได้น้ำเชือก ขึงไว้
ครับ
สายฟ้าแลบยังว่าปลายฟ้าแลบ เอาแบบสายฟ้าแลบ
เขาจะว่าเป็นปอบซะละ
ยังว่าหลวงตาสินละพ่อแล้วพ่อ
คือบอกพอแล้ว
แสงคันว่า
พ่อพ่อพ่อคน พ่อพ่อ ยังจะสวดพระพุทธคุณทำบุญไป สวดใส่ให้แน่เด้อพอเมื่อแรง
โอ้ครับ
บอกเพิ่น บอกแล้วเว้าอยู่ผู้เดียวเขาว่าขี้บ้าคือเก่าเหรอ <laughs> บอกผู้เดียวให้ก็เว้าน้ำตาแหกเว้ยวะ เว้าได้เพิ่นบ่เว้านำ แต่ว่าหูในหูมันได้ยินบ่ได้ยินเพิ่นเว้า
เพิ่นว่าจังใดครับพ่อใหญ่
พอแล้วพอ
อ๋อพอแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อ
เฮาว่ามันจังสี่เลย มันสิดังสินี่ได้โตเด้อเป็นผู้แปลอันนี้ไว้ไผบอกต้องบอกให้เฮาแก่แล้วเฮาเฮ็ด ไผบอกต้องบอกให้เฮาเฮ็ดเลยบางที โอ้ยตายเอาว่ะ แล้วมันบอกเจ้าอยู่มันก็สิว่าจังสี่จังสี่
เสียสีจะหนีไว้บ่เนาะตายไว้บ่
เอามาให้มันอยู่ ให้มันหนี มันย่าน
อ๋อเขาสิเห็นเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยมันเห็นง่าย